กรรมการผู้จัดการใหญ่บขสครับนายชัชวาลพรอมรธรรมบอกนะฮะว่าการเดินทางช่วงสงกรานต์ เก้าถึงสิบหก เมษายนรวม แปด วันเนี่ยพบว่าประชาชนเดินทางทั้งไปและกลับ เก้าแสนเก้าหมื่น กว่าคนนะครับรวมแล้ว ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เที่ยว อย่างวันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกแปด นะครับ ในวันนั้นแหละฮะท่านผู้ชมฮะประชาชนเดินทางออกจากกรุงเทพมากที่สุด สิบเอ็ด เมษายนก็คือวันทำงานวันสุดท้ายซึ่งตรงกับศุกร์ที่แล้วนะครับอันนั้นเยอะสุด หนึ่งแสนหกพันสามร้อยสามสิบเจ็ด คน และวันที่ สิบหก เมษายนหรือเมื่อวานนะครับมีประชาชนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพสูงสุด แปดหมื่นหนึ่งพันสิบสี่ คนนะฮะที่ผ่านมาบขส.ก็จัดการเดินรถอำนวยความสะดวกประชาชนอย่างเพียงพอนะครับไม่มีผู้โดยสารตกค้างมีจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรเพื่อให้ผู้โดยสารเนี่ยเลือกเดินทางต่อได้นะครับจะไปรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน เอ็ม อาร์ ที นะรถไฟฟ้าสายสีแดงรถเมล์ขสมกรถแท็กซี่ได้สะดวกสบายมากขึ้นอันนี้ก็ตามนโยบายของกระทรวงคมนาคม ส่วนบรรยากาศขาเข้าเช้าวันนี้ครับท่านผู้ชมฮะปรากฏว่านี่แหละฮะเป็นภาพที่ผู้โดยสารเนี่ยเพิ่งจะ ขนของมาถึงกรุงเทพมหานครกันเยอะเลยนะฮะก็เลยทำให้ภาพนี้ก็น่าจะชินตากันช่วงที่รถมากันเยอะๆรถแท็กซี่ก็รออยู่แล้วแต่ถึงแม้ว่ารถแท็กซี่จะรอแต่คิวเนี่ย ยาวจริงๆนะฮะท่านผู้ชม รถแท็กซี่นี่มาไม่พอเลยครับเจ้าหน้าที่บขส.ก็เลยแนะนำผู้โดยสารไปใช้บริการของรถเมล์ขสมก.ซึ่งรอจอดรับส่งอยู่แล้วนะฮะภายในสถานีขนส่งหมอชิตสองซึ่งก็ให้บริการวิ่งเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส หมอชิตและ เอ็ม อาร์ ที สวนตัดจุดสวนจตุจักรนะฮะก็เลยทำให้มีความสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วในการเดินทางมากกว่าช่วยลดความแออัดของผู้โดยสารลงได้เยอะนะครับ